เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ วันศุกร์ที่สิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกหกก็สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของสุดใจ งวดที่แล้วเขาตะเลขวิ่งจับคู่ว่าเขา ว่าลาวพัฒนา วันพุธที่เก้าสามตัวบนมันออกหนึ่งหนึ่งหก เลขล่างออกสามหนึ่ง บ่เขาเนาะพี่น้องเขาตะเลขวิ่งเขาตะสามจับคู่บ่เขา ก็มีแตะแค่สามศูนย์ เลขออกสามหนึ่ง ส่วนเลขวิ่งเก้ากับสามเน้นที่สามเข่าสาม เอามาเบิ่งไปนับกันพี่น้อง มือแรกนี่ ว่าขี้ได้ตัวใด ขี่ม้าตัวใดขี่เข่าตัวใดกลับมาเบิ่งไปน้ำกัน วันศุกร์ที่สิบเอ็ด ลาวพัฒนา ส่วนเลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินบนล่าง เลขติดเลขวินบนล่าง แปด เก้า ศูนย์ เลขประกบ หก เจ็ด แปด เลขวิ่งบนล่าง หก หก
เอาเราไป เอาจุดจุดเส้นเตา
หกกับแปด เลขวิ่งบนล่างหกกับแปด เน้นที่แปด หกกับแปดเน้นที่แปด จับคู่บนล่าง แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าคู่เก้าหาง เก้าคู่ เลขติดบนล่างแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปด บนล่างวิ่งลูดหกกับแปดเน้นที่แปดส่วนตัวเน้น แปดหก แปดเจ็ด เก้าแปดโอ้เลขคือ เลข เลขขึ้นสูง เก้าคู่เก้าหาง เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแนวทาง ลาวพัฒนาของสุดใจพารวย เลขติดเลขวิ่นบนล่างแปดเก้าศูนย์ เลขประกบกับ หกเจ็ดแปด บนล่างวิ่งลูดหกกับแปดเน้นที่แปด จับคู่ก็มีแปดหก เก้าหกศูนย์หก แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด แปดแปด เก้าแปดศูนย์แปด ส่วนตัวเด่น แปดหกแปดเจ็ดเก้าแปด สามคู่สามหาง ตัวเด่นตัวเน้น พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เมื่อแรงนี่ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง ขอให้โชคโชคมันหมานเรื่อยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม